J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนเลยนะคะคาบนี้ก็คือวิทยาศาสตร์ ดังนั้นนะคะสำหรับคาบนี้เนี่ยก็จะมีนักเรียนที่ออนไลน์นะคะกับ onsite อยู่ ซึ่งนักเรียนออนไลน์เนี่ยครูเบียร์ได้ทบทวนในเรื่องของเอ่อข้อสอบไปแล้วนะคะ ว่าจะออกอะไรในเรื่องของมุมเงย การใช้สัญลักษณ์มือ การใช้ห่วงโซ่อาหารสายใยอาหารสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูเบียร์จะให้ใช้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ด้านหลังสุดเลยอ่ะหยิบแบบฝึกหัดค่ะด้านหลังสุด ด้านหลังสุดเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างอยู่ หน้าว่างๆเลย
ที่ครูเบียร์ให้ทำหรือเปล่าครับ หรือว่าอย่างอื่น
ยังค่ะยังยังไม่ได้ให้ทำหน้าหน้าหลังสุดมีที่ว่างไหมเอ่ย
แป๊บนึงครับ
ให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อนเลยนะคะ วันที่ก่อนเลย เดี๋ยวระหว่างนักเรียนเตรียมนะคะ แบบฝึกหัดหากยังไม่มีที่ว่างให้นักเรียนใช้เป็นกระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษใบงานก็ได้หรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เขียนวันที่ก่อนเลยเพื่อให้รู้ว่าวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยมีการเรียนการสอนนั่นเองนะคะอ่ะก่อน
ด้านหลังนี้ครับ
อ่ะก่อนที่เราจะไปเขียนนะคะ ในเรื่องของห่วงโซ่อาหารเนี่ยครูเบียร์ก็มีวิดีโอนะคะก่อนเรียนมาให้นักเรียนดูนะคะ วิดีโอสั้นๆ ในเรื่องของเอ่อเขาบอกสิบสุดสิบสุดยอดสัตว์ผู้อยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหารที่กล่าวได้ว่า ซึ่งเราจะบอกว่าเอ่อผู้ผลิตเนี่ยก็คือ คืออะไรคะผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือพวกกลุ่มพืชต่างๆ เราก็รู้ว่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะกินเอ่อสิ่งต่างๆเป็นอาหาร และสัตว์อะไร บ้าง
My job is to make college easier because students
เดี๋ยวสัตว์อะไรบ้างล่ะที่จะกินนะคะ มีการกินโดยที่ไม่มีใครเนี่ยมากินเขาได้ มีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป ดู
have a lot on their plates. Like Harper, an econ major who piles on
สิบสัตว์นะคะที่ไม่มีใครมากินเขาได้ นั่นก็คือผู้ล่าสูงสุดมีอะไรบ้างไปดูกัน
มีนักล่าในอาณาจักรสัตว์มากมายครับ ที่มีวิธีการล่าที่เก่งกาจและสามารถปลิดชีพเหยื่อตัวนั้นได้อย่างง่ายดาย แต่แม้ว่าสัตว์เหล่านั้นจะเป็นนักล่าที่เก่งกาจแค่ไหน ในบางครั้งพวกมันก็อาจจะต้องกลายเป็นเหยื่อ เนื่องจากโดนผู้ล่าที่แข็งแกร่งกว่าจัดการได้เหมือนกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเรื่องราวของสัตว์สิบชนิด ที่เป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และเป็นนักล่าเบอร์หนึ่งของสถานที่ที่พวกมันอาศัยอยู่ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในป่าไทก้าของรัสเซีย การที่จะหาสัตว์นักล่าชนิดอื่นใด เพื่อมาต่อกรกับเสือโคร่งไซบีเรียเหล่านี้ บอกได้เลยครับว่ายากมาก เนื่องจากขนาดลำตัวที่สามารถยาวได้สูงสุดถึง สาม เมตรทำให้มันเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่แม้แต่สัตว์ที่แข็งแรงอย่างหมีสีน้ำตาล หรือแม้ว่าสัตว์ที่อาศัยเป็นฝูงอย่างหมาป่า ก็ยังไม่อาจต่อกรกับพวกมันได้ จึงทำให้เจ้าสัตว์ชนิดนี้ได้กลายเป็นนักล่าเบอร์หนึ่งแห่งป่าไทก้าของรัสเซีย ยาวไปจนถึงเทือกเขาบางแห่งของประเทศจีนอีกด้วย บนเกาะคอโมโดของอินโดนีเซีย มีสุดยอดนักล่าอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร นั่นก็คือมังกรโคโมโด สัตว์จำพวกตะกั่วที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และจะพบได้เฉพาะบนเกาะโคโมโด และบริเวณหมู่เกาะใกล้เคียงเท่านั้น ซึ่งโคโมโดเหล่านี้จัดเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้าย และมีความสามารถในการรับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เหล่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามที่อาศัยอยู่ในเกาะ ก็มักจะโดนเจ้าสัตว์ชนิดนี้ล่า ด้วยการกัดให้น้ำลายพิษเข้าไปในร่างกาย ก่อนจะตามไปกินในภายหลังนั่นเอง ในบริเวณขั้วโลกเหนือ สัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนั้น จะเป็นสัตว์ชนิดใดไปไม่ได้เลยครับ นอกจากหมีขั้วโลกหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองซึ่งเป็นรองแค่เพียงหมีกริซลี่เท่านั้น แต่แม้ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้จะเป็นผู้ล่าที่ไม่สามารถมีใครมาทำร้ายมันได้ แต่ทว่าในปัจจุบัน พวกมันกำลังประสบปัญหากับสภาวะโลกร้อน จนน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือเริ่มละลายทำให้มันสามารถหาอาหารได้ยากลำบาก จนบางครั้งต้องหันมากินกันเอง จึงทำให้พวกมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์โลกที่ใกล้สูญพันธุ์อีกชนิดหนึ่งบนโลกของเราอีกด้วย สุดยอดนักล่าตัวต่อไป เราจะย้ายออกจากผืนป่า แล้วลงไปในท้องทะเลและมหาสมุทรกันบ้างครับ ซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากเหล่าวาฬเพชฌฆาตสัตว์ที่ได้รับสมญานามให้เป็นหมาป่าแห่งท้องทะเล และเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เนื่องจากเจ้าสัตว์ชนิดนี้สามารถเอาชนะได้ตั้งแต่สัตว์นักล่าอย่างฉลามขาว ไปจนถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงิน อีกทั้งพวกมันยังมีวิธีการล่าที่หลากหลาย และมีความฉลาดและการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม นั่นจึงทำให้สัตว์ชนิดนี้เป็นผู้ที่ครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าแห่งท้องทะเล และไม่มีผู้ล่าในธรรมชาติไปนั่นเอง หากจะพูดถึงสัตว์ในแม่น้ำอเมซอน ปลาปิรันย่า น่าจะเป็นสัตว์ชนิดแรกที่หลาย ๆ คนนึกถึง แต่ทว่าสำหรับรายการตามไปมองของเรา นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในน้ำ และยังถูกสัตว์ชนิดอื่นล่าเพื่อเป็นอาหารได้ยากที่สุด แอดขอยกให้สัตว์อย่างปลาไหลไฟฟ้าครับ เนื่องจากเจ้าสัตว์ชนิดนี้ นอกจากมันจะสามารถใช้ไฟฟ้าในร่างกาย ไว้เพื่อใช้ในการนำทางและการล่าเหยื่อได้แล้ว มันยังสามารถใช้ไฟฟ้าเพื่อป้องกันตัวจากนักล่า ที่หมายจะมากินมันอย่างจระเข้เคแมนดำ หรือว่าสัตว์ชนิดอื่นให้สลบหรือตายได้อย่างง่ายดายอีกด้วย แม้ว่าฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้จะมีขนาดตัวที่เล็ก และยากที่จะต่อกรกับสัตว์นักล่าอย่างเสือและสิงโตได้ แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่าพวกมันจัดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่ไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ และถูกล่าเพื่อเป็นอาหารได้ยากที่สุดมิหนำซ้ำเจ้าสัตว์ชนิดนี้ยังชอบล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ และยาวกว่าตัวของมันกินเป็นอาหาร แต่ก็ยังว่าครับ ด้วยความใจถึงพึ่งได้ไม่กลัวใครของมัน ผสมกับความห้าวที่มีอยู่เกินตัว จึงทำให้พวกมันมักจะโดนสัตว์อย่างสิงโต หรือแม้แต่เสือดาวและเสือจากัวจัดการ เนื่องจากมันชอบวิ่งเข้าไปแหย่ หรือว่าบุกรุกอาณาเขตของสัตว์เหล่านี้นั่นเอง ในทวีปอเมริกาเหนือมีฝูงนักล่าอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่พวกมันมีการล่าเหยื่อที่ชาญฉลาด และยังถูกสัตว์ชนิดอื่นล่าได้ยากลำบากอย่างมาก นั่นก็คือหมาป่าสีเทา โดยที่เจ้าสัตว์ชนิดนี้ พวกมันมักจะอาศัยและออกล่าร่วมกันเป็นฝูง จึงทำให้ไม่ว่าสัตว์ชนิดใดก็ตาม ที่ต้องการจะล่าพวกมันในฝูงกินเป็นอาหาร มันจะต้องพบเจอกับการต่อสู้แบบหมู่ จนนักล่าตัวนั้นต้องได้รับบาดแผลกลับไปแทน อีกทั้งพวกมันยังมีพันธมิตรที่ดีอย่างอีกา ที่มักจะคอยชี้เป้าเหยื่อระหว่างการออกล่าในครั้งนั้นอีกด้วย นกอินทรีหัวล้าน นกที่เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณของคนพื้นเมือง ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหลายศตวรรษ และยังได้รับสมญานามว่าเป็นยอดนักล่าราชาแห่งนก เนื่องจากพวกมันมีสายตาที่มองเห็นได้ไกลประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง จึงทำให้พวกมันมักจะคอยจ้องเหยื่ออยู่บนท้องฟ้า ก่อนที่จะพยายามบินโฉบลงมาจับเหยื่อ และปล่อยให้เหยื่อตกลงมาตายจากที่สูง และบินลงมาจิกเหยื่อกินด้วยความสบายใจ จึงทำให้นกอินทรีหัวล้านเหล่านี้จัดเป็นนกล่าเนื้อที่มีความอันตรายมากที่สุดในปัจจุบันอีกด้วย ในเขตพื้นที่ของทุ่งหญ้าสวรรณา ท่านผู้ชมก็อาจจะโฟกัสไปที่นักล่าอย่างสิงโต ไฮยีน่า หรือว่าเสือโคร่งที่เป็นสัตว์นักล่าที่มีความน่ากลัว และต่างก็อยู่ในอันดับต้นๆของสุดยอดนักล่ากันใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมจะนำสัตว์นักล่าเหล่านั้น มาเทียบชั้นกับสัตว์ที่แข็งแกร่งอย่างฮิปโปโปเตมัสแล้วล่ะก็กระผมขอบอกเลยครับว่ามันคนละชั้นกัน เนื่องจากมีอยู่หลายเหตุการณ์เลยครับท่านผู้ชม ที่สัตว์เหล่านี้พยายามล่าฮิปโปเพื่อกินเป็นอาหาร แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกมันก็ต้องถอยกลับไปอย่างสิ้นหวัง ก่อนที่จะโดนสัตว์ที่มีรูปร่างอ้วนเทอะทะแต่มีแรงกัดที่มากที่สุดในโลกเล่นงานได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าฮิปโปจะมีความแข็งแรงสักแค่ไหน มันก็ต้องยอมศิโรราบให้แก่ช้างป่าแอฟริกา สัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของพวกมันหลายเท่านั่นเอง หากจะเอ่ยถึงแม่น้ำไนล์สัตว์ที่มีความอันตราย และเป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในสถานที่แห่งนี้ มันจะเป็นสัตว์ชนิดใดไปไม่ได้เลยครับ นอกจากจระเข้แม่น้ำไนล์จระเข้ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ซึ่งจะเป็นรองแค่เพียงจระเข้น้ำเค็มเท่านั้น อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเป็นต้นกำเนิดเรื่องราวของจระเข้ที่ดุร้ายอย่างกุสตาฟจระเข้แม่น้ำไนล์ที่มีขนาดใหญ่ ที่เขมือบมนุษย์ไปแล้วหลายร้อยชีวิต และในปัจจุบันมันอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และกำลังหลบซ่อนตัวเองอยู่ที่ไหนสักแห่งของแม่น้ำไนล์ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์สิบชนิดที่ไม่มีผู้ล่าตามธรรมชาติ และยังถูกสัตว์ชนิดอื่นล่าได้ยากที่สุด แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้ว แม้ว่าสัตว์เหล่านี้จะอยู่เหนือกว่าสัตว์ด้วยกันเอง พวกมันก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์อยู่ดีครับท่านผู้ชม และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกด
อันนี้นะคะก็จะเป็นคร่าวๆสัตว์นะคะที่เขาเนี่ยอยู่เหนือโซ่อาหารก็คือโซ่อาหารอยู่ท้ายสุดเลยไม่น่าเชื่อว่าเจ้าฮิปโปนะคะก็คือหนึ่งในนั้นด้วย ฮิปโปเนี่ยต่อให้อ้วนแค่ไหนนะคะแต่แรงกัดแรงปะทะของเขาเนี่ย มีแรงมหาศาลนะคะที่แรงที่สุดในโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแบบฝึกหัดของเรานะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะทำในเรื่องของสายใยอาหาร เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ สายใยอาหารอ่ะ
เขียนแล้วครับ
จากนี้นะคะจากรูปภาพให้นักเรียนวาดรูปนะคะแล้วกรอบกรอบสี่เหลี่ยมตีด้วยปากกาแดงนะคะ ลูกศรนะคะเป็นปากกาสีแดงให้นักเรียนวาด ให้นักเรียนวาดว่านะคะ ตัวต่อไปคือสัตว์ชนิดอะไร ตัวต่อไปคือสัตว์ชนิดอะไรจากนะคะสายใยอาหารสายใยอาหารคือหลายๆโซ่เนี่ยรวมกันผู้ผลิตเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นพืชผักนะคะในรูปนี้ก็คือแครอทนะคะไอ้เจ้าแครอทอะไรที่กินแครอทได้นะคะ หัวลูกศรอยู่ทางไหนคนนั้นเป็นคนกินนะคะก็คืออะไรกินแครอทและอะไรกินต่อไปและอินทรีย์เนี่ยกินตัวอะไรอย่างเช่น แครอทนะคะมาที่กระต่าย กระต่ายเนี่ยกินไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยไม่รู้ว่าคืออะไร นะคะกระต่ายกินตัวนี้ตัวนี้น่าจะเอ่อเป็นเป็นอาจจะเป็นสัตว์ที่กระต่ายสามารถกินได้ นะคะเสือกินกระต่าย นะคะอ่ะมาดูตรงนี้อะไรกินแครอทและไอ้เจ้าตัวนี้กินอะไรที่มันกินแครอทได้ให้นักเรียนนะคะทำให้เรียบร้อยก่อนอื่นนะคะนักเรียนวาดรูปตีกรอบก่อนเลยสี่ช่องนะคะวาดรูปให้เรียบร้อยลงมือทำกันได้เลยค่ะ คะ มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ นักเรียนรหัสด้านหลังนะคะของแบบฝึกหัดของนักเรียนเนี่ยมัน ไม่ว่างนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ ทำลงไปในกระดาษก็ได้นะคะเป็นใบงานก็ได้ วาดรูประบายสีกรอบสี่เหลี่ยมให้เป็น สีแดงนะคะลูกศรสีแดงวาดรูปลงไปก่อนตีกรอบให้เรียบร้อยเลยเราค่อยมาคิดว่าตัวต่อไปเป็นอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอตัวแทนนะคะห้าทับหนึ่ง สองคนแล้วก็ห้าทับสอง สองคนเพื่อที่จะนำเสนอนำเสนอชิ้นงานของตัวเอง อ่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะคะดังนั้น เราจะมีอีกทีก็คือข้ามหน้านะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยแล้วครูเวียขอห้องละสองคนนะคะเพื่อดูตัวอย่างใครที่เสร็จแล้วนะคะสามารถระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครูเบียร์ครับ กระต่ายกินกบได้ไหมครับ
กระต่ายกินกบได้ไหม อืมกระต่ายกินกบเหรอก็น่าจะได้นะเพราะว่ามันตัวเล็กกว่า
สุนัขจิ้งจอกกินแกะได้ไหมคะ
อะไรนะลูก
เหยี่ยวกินสุนัขจิ้งจอกได้ไหมคะ
ได้สิ
ไม่ได้เหยี่ยวสิคะนกอินทรี
ได้แต่แต่อย่าลืมนะว่ากระต่ายจะกินสัตว์อะไร เพราะว่าหัวลูกศรชี้ไปทางกระต่ายและกระต่ายจะกิน กระต่ายกินสุนัขจิ้งจอกได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมเออ
ไม่ค่ะสุนัขจิ้งจอกมัน
แสดงว่ามันมันก็ต้องมีมีการปรับและเอาลองคิดดูลองคิดดูว่าอะไรจะได้
เอาไม่ใช่ ไม่ค่ะกระต่ายโดนสุนัขจิ้งจอกกินค่ะดูลูกศรสิคะ
กระต่ายโดนสุนัขจิ้งจอกกินอ๋อ อ่ะได้อันนั้นก็อาจจะได้ นะคะ เอออันนั้นก็อาจจะได้ เพราะว่าหัวลูกศรอยู่ทางไหนคนนั้นเนี่ยเป็นคนกินนะคะโอเคเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมา ดูกันนะคะว่าความแตกต่างของเพื่อนและของเราเนี่ยมีอันไหนที่แตกต่างและถูกต้องหรือไม่โอเคค่ะ